สวัสดีนะคะ สินค้าที่จะมารีวิววันนี้นะคะ นั่นคือแบรนด์อะไร นี่จ้า ก็นี่นะคะ แบรนด์ของคุณทรายเองนะคะ นั่นก็คือคู่กับข้าวนะคะ นี่ก็มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาแนะนำกันเลยนะคะ นี่จ้ะ หมูแผ่นกรอบทอดนะคะ อันนี้คือเด็ดมากที่สุด เพราะว่าสั่งมากี่รอบก็คือหมดนะคะ อันนี้คือกินเพลินมาก หมดตลอด แล้วชิ้นที่สองนะคะ นั่นก็คือน้ำพริกกากหมูนะคะ อันนี้คือเด็ดมาก กินเปล่าๆก็ได้หรือว่ากินกับข้าวก็ได้นะคะ เพลินมาก อร่อยมาก ปังค่ะ อันนี้เด็ดเหมือนกัน และอันสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือตะเดนเขาเรียกว่าน้ำพริกเห็ดฝอยนะคะ เห็ดฝอยทอด ไม่รู้เรียกว่าอะไรเนาะ แต่เราเรียกเป็นเห็ดฝอยทอดนะคะ มันก็จะใช้กับอันนี้เลยกับน้ำพริกกากหมูนะคะ อันนี้ก็ดี 3 อย่างนี้นะคะ มาในราคาที่แบบว่า เธอมันถูกมาก นี่ 3 อย่างนี้ในราคา 100 บาท สามารถค้าได้หรือว่าเอาแบบอย่างเดียวก็ได้นะคะ สั่งซื้อได้ที่ไหน สั่งซื้อได้ที่เลยจ้า ขึ้นมาให้แล้วนะคะ ฝากแบรนด์ของน้องทรายไปด้วยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ ตอนนี้รอบใหม่รอบที่ 5 กำลังเปิดนะคะ ไปออเดอร์กันเลยรัวๆ แล้วจะบอกว่าไม่ผิดหวังค่ะ แล้ววันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย